สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DewChatchai Channel กันอีกแล้วนะครับ เปิดคลิปกันในรถอีกแล้ว เข้ามาแล้วนะครับ อย่างแรกที่อยากจะขอเลยก็คือฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับช่อง DewChatchai Channel ให้หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดิวนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับดิวจะมารีวิวแชมพูนะครับลดผมขาดหลุดร่วงที่ดิวมองว่ามันได้ผลสำหรับดิวนะครับ เพราะว่าดิวก็เป็นหนึ่งในคนที่มีปัญหาผมร่วงจากพันธุกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นก็นอกจากจะใช้ยาแล้วก็ทานยาตามที่หมอสั่งแล้วนะครับดิวก็ยังต้องใช้แชมพูที่มันเหมาะกับผมของเราด้วย ซึ่งอันเนี้ยหมอไม่ได้แนะนำนะครับดิวก็ลองผิดลองถูกซื้อๆลองดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ดิวจะมาลองเล่าทุกๆอย่างเลยนะครับ ว่าแต่ละตัวแต่ละตัวอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับสำหรับดิวนะ ซึ่งก็เผื่อเป็น guideline เป็นแนวทางนะครับในการที่จะไปเลือกซื้อกันเนาะสำหรับคนที่มีปัญหาผมร่วงเหมือนดิวนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอไปออฟฟิศก่อนนะครับ แล้วก็ขอกินข้าวกินปลากินกาแฟก่อน แล้วเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันนะครับว่าแชมพูลดผมร่วงตัวไหนมันปัง มันปั๊วอะไรยังไงนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ดิวก็ทานข้าวทานกาแฟเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาชวนคุยนะครับเรื่องผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมนะครับก็จะเป็นพวกแชมพูลดผมขาดร่วงนะครับที่ดิวใช้อยู่ช่วงนี้นะครับก็ใช้อยู่ประมาณ 3-4 ตัวด้วยกันนะดิวก็จะเล่าให้ฟังนะครับว่าแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างนะครับตัวแรกก่อนเลยดีกว่านะครับจะเป็นของ Eucerin ครับชื่อยาวมากขออนุญาตเปิดโพยก่อนนะครับ Eucerin Dermo Capillary Thinning Hair Shampoo นะครับผมตัวนี้ก็คือมีส่วนผสมของ Licochalcone A ช่วยฟื้นบำรุงหนังศีรษะนะครับช่วยลดการระคายเคืองจากสิ่งที่ตกค้างอะไรต่างๆนะครับนอกจากนี้นะครับก็มีคาร์นิทีนและครีเอทีนนะครับช่วยให้ผมดูหนานะครับแล้วก็ดูสุขภาพดีตั้งแต่เส้นโคนผมนะครับไม่เปราะบางไม่หลุดขาดง่ายตัวนี้ราคาแพงนะครับของ Eucerin นะราคาก็ประมาณขวดละแบบ 400-600 อย่างช่วงนี้มีโปรโมชั่นคือ 400 ไปปลายๆแต่ถ้าเกิดราคาเต็มก็ 600 กว่าบาทอย่างเงี้ยนะครับถือว่าแพงนะขนาดก็ปกติครับไซส์มาตรฐานเลยดิวว่าก็เป็นแชมพูที่แพงมากตัวหนึ่งเหมือนกันสำหรับที่ดิวลองใช้ดูนะครับดิวก็ยังไม่รู้สึกนะว่าผมมันหยุดขาดร่วงอะไรยังไงนะครับสำหรับดิวว่ามันก็ยังเฉยๆอยู่นะสำหรับ Eucerin ตัวนี้ออกจะราคาค่อนข้างสูงไปนิดนึงแล้วก็ยังไม่ได้เห็นผลชัดเจนเป็นรูปธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับดิวก็เลยมองว่าตัวนี้ดิวก็เหลยๆเฉยๆแต่ถามว่าซื้อใช้ได้ไหมไม่มีปัญหาเลยครับถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้มองว่าถ้าคุณคิดว่าจ่ายได้อะไรได้ราคาไม่ได้แพงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้ได้แต่ว่าดิวว่ามันสำหรับดิวนะครับดิวเฉยๆยังไม่เห็นผลที่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับ ไปตัวต่อไปเลยนะครับ เป็นแชมพูสมุนไพรเขาค้อทะเลภูนะครับ ตรงนี้จะเป็นแชมพูมะกรูดนะครับ มันก็จะเป็นเขาค้อทะเลภู Leech Lime and Centella Herbal Shampoo นะครับ ราคาประมาณ 80 กว่าบาทนะหาซื้อได้ตามบูธวัตสันอะไรเงี้ยก็มีนะครับ ซึ่งมันจะมีส่วนผสมนะครับ มีสารสกัดจากธรรมชาตินะ citronellic acid นะครับ จากมะกรูดนะครับผมที่จะช่วยให้รากผมแข็งแรงไม่หลุดร่วงง่ายนะครับ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพด้วยใบบัวบกนะครับที่มีสารแทนนินนะครับ แล้วก็ไฟโตสเตอรอลนะครับผมที่จะกระตุ้นการสร้างรากผมแล้วก็สร้างคอลลาเจนของหนังศีรษะนะครับ ปราศจากสารเคมีอันตราย 9 ชนิด แล้วก็ปราศจากซิลิโคน ให้เส้นผมสุขภาพดีแข็งแรงอยู่เสมอนะครับ ตัวนี้ดิวลองใช้แล้วราคาก็ไม่แพงนะดิวชอบกลิ่นของมันมากๆ แล้วก็ เวลาที่แบบว่าสัมผัสกับฟอง เวลาเราฟอกกับน้ำอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ขยี้ขยี้ให้เป็นฟองมันก็นุ่มเนียนดีนะครับ แล้วก็ ความรู้สึกของผมขาดหลุดร่วง รู้สึกได้ว่าผมมันขาดหลุดร่วงลดน้อยลงจริงๆตัวนี้นะครับ ก็คือเห็นผลได้ชัดกว่าตัว Eucerin นะครับ Eucerin เนี่ยดูไม่ค่อยจะรู้สึกอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าตัวเนี้ยถูกด้วยแล้วก็ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับ เรารู้สึกได้เลยว่าผมเราเนี่ยมันร่วงน้อยลง สังเกตได้จากเศษผมที่มันร่วงลงในพื้นห้องน้ำอย่างเงี้ยนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นของ BSC นะครับก็คือ Forest นั่นเองครับ ตัวนี้น่าจะเห็นกันบ่อยๆตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ มีหมดเลยนะ Big C Lotus วัตสันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Forest เนี่ยดิวใช้เป็นตัวมะกรูดนะครับ Kaffir Lime นะครับผมมันจะมีคุณค่าน้ำมันสกัดเย็นจากผิวมะกรูดนะครับผมที่จะแบบว่าช่วยรักษาสมดุลของหนังศีรษะนะครับลดการเกิดน้ำมันนะครับลดการขาดหลุดร่วงช่วยบำรุงรากผมนะครับแล้วก็บำรุงเส้นผม ตัวนี้ก็จะบอกว่ากลิ่นหอมมาก ไม่แน่ใจว่าเป็นกลิ่นธรรมชาติหรือเป็นกลิ่นแบบสังเคราะห์นะครับ แต่มันจะเป็นกลิ่นที่แบบหอมมะกรูดมากๆ แล้วก็ฟองเนียนนุ่มกำลังดี feeling ในการใช้ก็คือรู้สึกว่าสนุกนะครับ รู้สึกว่าสะอาด ก็มีความรู้สึกเหมือนเป็น feel แบบแชมพูปกตินะครับ แต่ว่ามีสารสกัดจากมะกรูดธรรมชาตินะ ตัวนี้ใช้แล้วผมลดการขาดหลุดร่วงไหมก็ต้องบอกว่าลดนะครับดิวว่าตัวนี้ลดเลยแหละ แล้วก็ราคาก็ประมาณ 100-200 บาทนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงมากหาซื้อง่าย ไม่เลวร้ายเลย ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะสำหรับใครที่มีปัญหาผมร่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ ตัวนี้ก็ได้เลยครับผมโอเค ผ่านไป 2-3 ตัวแล้วนะครับ มาถึงตัวสุดท้ายที่ดิวชอบที่สุดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ดิว love มาก แล้วก็ใช้เป็นปัจจุบันเลยนะครับ ใช้มาเป็นประจำจนถึงปัจจุบัน <laughs> พูดผิดนะครับ เห็นไหมตื่นเต้น นั่นก็คือ L'Oreal Elseve นะครับ For Resist นะครับ ตัวนี้มันลดผมขาดหลุดร่วง 3 เท่า เราจะไม่พูดถึงส่วนผสมหรือว่าสรรพคุณคุณสมบัติอะไรนะ เพราะว่าพูดไปก็เท่านั้นนะครับ เอาความรู้สึกจากการใช้งานดีกว่า ตัวนี้ดิวชอบตรงที่ว่าแชมพูสมุนไพรที่ดิวพูดมาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรจริงๆเลย หรือว่าจะเป็นสารสกัดจากสมุนไพรนะครับ มีความรู้สึกว่าพอมันมีความเป็นสมุนไพรอ่ะ ฟองมันจะไม่เลิศเท่าแชมพูปกติในท้องตลาด เข้าใจใช่ปะถ้าไปเทียบกับอะไรอะแพนทีนซันซิลยี่ห้อทั่วๆไปในตลาดอย่างเงี้ยรู้สึกว่าไอ้พวกทั่วๆไปอะฟองมันจะดีกว่า แล้วก็มันรู้สึกสะอาดแล้วสะอาดกว่าถ้าพอมีความเป็นสมุนไพรเมื่อไหร่อะมันจะรู้สึกเหมือนแบบ ไม่ค่อยสะอาดฟองมันจะไม่เลิศเนาะแต่ว่าไอตัว L'Oreal ตัวนี้มันไม่ใช่สมุนไพรอะไรเลยนะครับไม่มีมะกรูดไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย feeling ในการใช้คือจะเหมือนแชมพูทั่วไปในตลาดที่เราคุ้นเคย ก็คือฟองมันจะเนียนนุ่มแล้วสระแล้วมันก็จะแบบว่าพอโดนน้ำมันก็สระง่ายไม่หนืดน่าแปลกใจนะครับตรงที่มันไม่ใช่แชมพูที่มันเป็นสมุนไพรหรือแชมพูที่แบบมีสารสกัดจากมะกรูดหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันลดการขาดหลุดร่วงได้ดีที่สุดนะซึ่งอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของดิวนะครับไม่ได้มี evidence base อะไรเลยนะครับผมซึ่งแต่ละคนใช้เนี่ยมันก็อาจจะให้ผลไม่เหมือนกันนะแต่สำหรับดิวดิวว่าตัวเนี้ยดิวใช้แล้ว work สุดดิวก็เลยอยากจะแนะนำว่าถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องผมขาดหลุดร่วงจริงๆนะครับลองดูแลรักษาเบื้องต้นด้วยตัวเองแล้วแล้วมันไม่หายเนี่ยอย่านิ่งนอนใจแล้วก็อย่าได้ลองนู่นลองนี่ไปเรื่อยนะครับคือเราไปหาแพทย์ผิวหนังดีกว่า เพราะว่าการไปหาแพทย์ผิวหนังเนี่ยมันจะเป็นการรักษาที่ตรงจุดจริงๆนะแล้วก็ไม่ได้แพงเลย ดีกว่าเราไปซื้อพวกผลิตภัณฑ์พวกนี้ไปโดนเขาหลอกให้ซื้อครีมนวดซื้อแชมพูซื้อเซรั่มอะไรพวกนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ DewChatchai Channel ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ดิวก็ขอลาไปก่อนดีกว่าครับบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ